หายไปไหนแล้วอะ ทำตัวลับๆล่อๆแปลกจริงๆเลย
สงสัยไม่อยากเจอพี่ กลัวพี่ทวงหนี้อะมั้ง
สงสัยจะจริงอะพี่
เออ ตาล เมื่อเช้าอะฟิลเล่าให้พี่ฟังนะ บอกว่าเจอผีกระหังอะเดินอยู่หน้าบ้านพี่
อะไรนะพี่ ฟิวเจอผีกระหังเหรอ
ฮะ เจอผีกระหังเหรอ
ใช่ตาล พี่ก็เลยถามเขานะ ว่าถ่ายคลิปไปไหม เขาบอกว่าถ่ายไม่ทันอะตาล
ผีกระหังอะมีจริงๆเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะพี่เดือน
พี่ว่าเขาหลับแล้วฝันแหละ นี่เอาแมวนะไปผูกล่อกระหังด้วย
ฟิวเอาแมวมาล่อผีกระหังเหรอพี่
ใช่ตาล ดีนะฟิลอะตื่นมาไล่ทัน ไม่งั้นอะแมวอะโดนจับกินไปแล้ว
แมว ฟิวเอาแมวมาล่อ หืม ว่าแต่ตาลก็เคยอ่านเจอนะพี่ว่าผีกระหังอะมันกินพวกสัตว์ของดิบของ